สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาวโลกทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเรื่องการเลือกใช้นะครับชุดโช้คหน้าที่เป็นของเทียมเกรดท้องตลาดนี่แหละนะครับทุกท่านนะครับ เวลาที่นะครับโช้คเราเสียพังหรือว่าอาจจะคดงอจากการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับ แกนโช้คลายแกนโช้คเป็นรอยซิลแตกรั่วร้าวนะครับบางทีนะครับเราจะไปสั่งโช้คของแท้นะครับเราก็งบประมาณไม่เพียงพอนะครับเพราะว่า สมมุติว่าถ้าเราไปสั่งโช้คเป็นของแท้เนี่ยนะครับเฉพาะตัวแกนโช้คนี่นะครับเฉพาะตัวแกนโช้คนะเกือบพันนะครับอ่าว่าง่ายๆว่าเป็นพันเลยก็แล้วกันเฉพาะตัวแกนโช้คนะ อ่านะครับแกนโช้คก็เป็นพันแล้วมาถ้ากระบอกแตกนะครับกระบอกมันสึกหรอนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้ากระบอกสึกหรออันเนื่องมาจากแกนโช้คคดงอนะครับเวลาที่แกนโช้คของเรามันคดงอนะครับมันก็จะไปเบียดภายในกระบอกโช้คนะครับทำให้กระบอกโช้คของเรามันสึกหรอมันหลวมนะครับพอกระบอกโช้คมันหลวมแล้วทีนี้มันก็ทำให้แกนโช้คของเรามันโยกได้นะครับในมุมมองของเราแรงแรงที่เรากระทำเนี่ยเราไม่รู้สึกว่ามันโยกหรอกแต่ว่าแรงกระทำที่เกิดจากตัวรถนะครับมันจะโยกพอมันโยกแล้วมันก็จะทำให้ ปากซิลของเรามันยืดตัวนะครับมันยืดตัวแล้วก็น้ำมันรั่วออกมานะครับอ่าบางทีนะครับเราเปลี่ยนซีลโช้คแล้วมันไม่หายก็เพราะว่าความสึกของกระบอกโช้คที่อยู่ภายในนะครับอ่าความสึกมันสึกเยอะนะครับมันทำให้กระบอกมันโยกได้นะครับมันก็เลยทำให้ซีลของเรารั่วบ่อยถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไปใหม่ๆก็ตามนะครับอันนี้นะครับจึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เรานะครับเลือกซื้อชุดโช้คหน้านะครับที่มาทั้งหมดแบบนี้เป็นชุดประกอบสำเร็จมาแบบนี้ แต่ทีนี้นะครับการที่ เราได้ไปสั่งนะครับแกนโช้คพวกนี้นะครับสั่งมาจากแอปต่างๆนะครับทุกท่านสั่งมาจากแอปต่างๆก็รู้ๆกันนะครับมันมีไม่กี่แอปหรอกนะครับในการที่เราไปสั่งแกนโช้คมาเนี่ยที่เป็นของเทียมเนี่ยนะครับอันนี้ก็คืออ่า บอกตรงๆเลยนะครับว่าให้เลือกยี่ห้อให้เลือกร้านค้าให้เลือกเกรดของสินค้าด้วยนะครับเพราะว่านะครับมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามหลังมาเดี๋ยวผมจะ เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังไปทีละอย่างทีละประเด็นนะครับสำหรับการเลือกซื้อแกนโช้คของเทียมมาใช้นะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับในขั้นตอนของการ เลือกซื้อ ชุดโช้คหน้าหรือว่ากระบอกโช้คนะครับที่เป็นของเกรดท้องตลาด ส่วนหนึ่งนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอยู่ตรงที่ว่าร้านอะไหล่นะครับร้านอะไหล่เลยคือตัวปัญหานะครับ อ่าอย่างเช่นเมื่อวานนี้ผมได้ทำการซ่อมของเวฟร้อยสิบไอนะครับเวฟร้อยสิบไอ ตัวปกติแล้วเวฟร้อยสิบไอนะครับตรงนี้มันจะไม่ยาวลงไปถูกต้องไหม ตรงนี้ไม่ยาวลงไปนะครับอ่าแกนสั้นกว่านะครับแต่ว่าเขาใส่เป็นของรุ่นนี้มานะครับอ่าเป็นเวฟร้อยสิบไอดัมเบรกนะครับแต่ว่าไปใส่แกนโช้คของ อ่าเวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้ามานะครับทีนี้นะครับโช้คมันยาวกว่าปกติทีนี้ก็ต้องไปเจาะบังโคลนเขานะครับองศา มุม tail มุม canter มันจะเพี้ยนไปนะครับทำให้การควบคุมการบังคับแฮนด์นั้นมันผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะครับเมื่อวานก็ได้ทำการแก้ไขไปนะครับแล้วทีนี้นะครับอีกปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าในตระกูลเวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเพื่อนๆนะครับมันมีจุดแตกต่างกันนะเวฟร้อยกับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถอดออกมาเทียบกันให้ดูนะเพราะว่าจะเปลี่ยนนะครับโช้คหน้าเอาคู่นี้ใส่ของเวฟร้อยปีสองพันห้านะ เวฟร้อยกับเวฟร้อยยี่สิบห้าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆไปสังเกตตรงนี้ บูชตรงนี้นะครับสั้นยาวต่างกันนะครับบูชตรงนี้สั้นยาวต่างกันนะครับเพราะว่าเวฟร้อยยี่สิบห้าดัมเบรกเนี่ยนะครับฐานล้อกว้างกว่านะครับฐานล้อกว้างนะครับดังนั้นไอ้ตัวนี้มันจะสั้นจะยาวต่างกันแน่นอนนะครับกับเวฟร้อยนะครับแล้วก็ไอ้สันตรงนี้นะครับมันก็จะมีเล็กมีใหญ่มีสั้นมียาวนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าน่าจะเป็นตัวเล็กแล้วก็ อ่ายาวกว่านะครับยาวกว่านะครับตัวนี้มันจะสั้นกว่านะครับทุกท่านนะครับอันนี้เราก็ต้องพิจารณาให้ตรงรุ่นด้วยนะครับโช้คมันสั้นมันยาวไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับร้อยกับร้อยยี่สิบห้านะครับแต่ถามว่าเอามาใส่กันได้ไหมได้นะครับขึ้นอยู่กับคนดัดแปลงนะครับทุกท่านเอานะครับทีนี้ เราก็เข้ามาสู่ปัญหาที่เราได้พบได้เจอนะครับสำหรับอ่า แกนโช้คที่เป็นของเทียมนะครับอันดับแรกเลยเมื่อเราพูดถึงแกนโช้คที่เป็นของเทียมนะครับแกนโช้คนะครับบางยี่ห้อบางเจ้านะครับเหมือนเอากระดาษทรายสากๆรูปมาเลยนะครับเพื่อนๆอันเนื่องมาจากเหล็กที่เขาทำมานี่แหละเขาใช้โรงกลึงกลึงเหล็กให้กลมนะครับการกลึงเหล็กให้กลมนะครับเหล็กมันเป็นเส้นมันเป็นรอยรอยมีดกลึงนั่นแหละนะครับ ทีนี้นะครับเขา อ่าเขาชุบนิกเกิลนะครับชุบน้อย นะครับชุบน้อยมันไม่หนานะครับมันไม่กลบรอยลายเส้นนะครับมันไม่กลบลายเส้นนะครับทำให้นะครับกระบอกโช้คของเราเนี่ยมันสากมันไม่เงานะครับพอมันสากนะครับการที่โช้คของเรานะครับมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยนะครับเนี่ย นะนะครับโช้คเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไอ้รอยสากพวกนี้มันจะมากัดซีลโช้คนะครับมาบาดซีลโช้คทำให้ซีลนะครับตรงนี้นะครับอ่ามันจะรั่วจะซึมนะครับทุกท่านมันจะรั่วจะซึมได้เร็วนั่นเองนะครับทุกท่านนะครับนี่ก็คือปัญหาแรกที่ได้เจอนะครับปัญหาที่สองนะครับทุกท่านทุกท่านก็คงต้องเข้าใจนะครับว่า โช้คหนึ่งตัว เขาไม่ได้ผลิตมาขายให้เราแล้วผลิตใหม่นะ โช้คนะครับแต่ละรุ่นมีหลายยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็เร่งผลิตออกมาวันละเป็นพันๆตัวนะครับมาขายแข่งกันทีนี้ การที่ เขาผลิตมาเยอะนะครับมันขายออกไม่หมด กลายเป็นสินค้าค้างสต็อกนะครับพอเราเอามาใช้เป็นยังไงครับเพื่อนๆทีนี้ ปัญหาที่เกิดก็คือไอ้ซีลพวกนี้ซีลที่อยู่ข้างในพวกนี้มันหมดสภาพมันเสื่อมสภาพนะครับ ก็เกิดอาการรั่วซึมได้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึงนะครับซีลที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับอ่ามันก็ได้แข็งกระด้างหดตัวก็ว่ากันไปนะครับมันก็รั่วก็ซึมนะครับที่ได้เจอมานะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับน็อตข้างล่างตรงนี้ในรถบางรุ่นอาจจะมีแค่แหวนกับทองแดงก็โอเคไปแล้วแต่บางรุ่นมีโอลิงอยู่ข้างในมียางอยู่ข้างในยางตรงนี้มันหดทำให้น็อตมันคลายตัวนะครับอันตรายด้วยนะตอนเราต้องทำการตรวจเช็คน้ำมันมันจะรั่วออกตามรูพวกนี้แหละนะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับเราก็ต้องเข้าใจแหละนะครับว่าโช้คพวกนี้ราคามันถูกนะครับราคามันถูกนะครับ ราคามันถูกสินค้าราคาถูกนี่คุณสมบัตินะครับคุณภาพมันก็ต้องด้อยลงไปตามเกรดตามราคานะครับทุกท่านนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับซีลที่เป็นของแท้นะครับซีลในตรงนี้มีซีลกันฝุ่นอยู่ข้างนอกนะครับซีลกันน้ำมันอยู่ข้างใน นะครับซีลสองตัวนี้ถ้าเป็นซีลแท้ตกอยู่ประมาณตัวละสองร้อยนะครับทุกท่านแต่ว่าท่านไปซื้อโช้คมาคู่หนึ่ง สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับว่าคุณภาพมันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับการที่เราใช้โช้คพวกนี้นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าโช้คพวกนี้มันชุบมาชุบมาไม่หนานะ มันเวลาเราใช้งานนานไปมันจะขึ้นสนิมนะครับทุกท่านอันนี้ก็ต้องอ่าถอดออกมาเช็คทำความสะอาดด้วยนะครับอ่าถ้ามันขึ้นสนิมมันก็นะครับบางทีมันเป็นตามดนะครับมันเป็นสนิมในช่วงที่อ่าซีลโช้คเราลูดขึ้นลูดลงนะครับมันจะทำให้ซีลโช้คเรารั่วนะครับทุกท่านดังนั้นการที่เราไปสั่งซื้อโช้คที่เป็นเกรดของท้องตลาดมาเนี่ยนะครับแนะนำให้เพื่อนๆซื้อมาปุ๊บนะครับให้ทำการเปลี่ยนซีลออกเลยนะครับใช้เป็นซีลอาจจะซีลอะไรก็แล้วแต่นะครับจากเกรดท้องตลาดหรือว่า ซีลแท้ก็ได้นะครับให้ทำการเปลี่ยนออกเลยนะครับซีลสองตัวตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับ อ่าให้ทำการไล่เช็คน้ำมันใหม่เพราะว่า นะครับน้ำมันที่มาที่มากับโช้คเนี่ยนะครับมันน้อยนะครับมันนิ่มเกินไปมันอ่อนเกินไปนะครับรวมไปจนถึงเราต้องเซตค่าสปริงใหม่นะครับสปริงมันค่อนข้างจะอ่อนนะสำหรับโช้คที่เป็นของท้องตลาดนะครับที่เหลือก็อ่าโอลิงตัวบนถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ อ่าเช็คความแน่นหนาแล้วก็เช็คด้วยนะครับว่ามันมีโอลิงข้างในไหมถ้ามีโอลิงข้างในนะครับแนะนำให้ท่านนะครับหยอดน้ำยาล็อกเกลียวด้วยนะครับสำหรับน็อตที่อยู่ข้างล่างนะครับเอานะครับในคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับให้เป็นประสบการณ์นะครับกับเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมได้ทำการเปลี่ยนซีลไปหนึ่งชุดนะครับเป็นโช้คใหม่นะครับสั่งมาจากแอปนี่แหละนะครับจอดไว้เฉยๆน้ำมันรั่วนะครับอ่ะนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนแกนโช้คตัวนี้ใส่เวฟร้อยปี สองพันห้า ซึ่งเกิดอุบัติเหตุมานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารถบางคนหน้าไม่ตรงเปลี่ยนโช้คแล้วมันจะตรงหรือไม่นะครับหรือว่าแผงคอจะคดหรือเปล่าเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ